สวัสดีครับผมคุณครูจิมมี่นะครับจาก Yoga and Me ครับการฝึกโยคะโดยที่นำจิตของเราเนี่ยมาอยู่กับท่วงท่ามาอยู่กับลมหายใจมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ชั่วครู่แล้วเรานำจิตมาอยู่กับปัจจุบันกับสิ่งที่เราทำอยู่มีสมาธิอยู่กับลมหายใจอยู่กับร่างกายการฝึกโยคะก็จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้เป็นอย่างดีในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอึดอัดทรมานก่อนกับการฝึกแต่พอเราเริ่มฝึกไปสักพักหนึ่งเราจะค่อยๆรู้สึกผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายจิตใจสงบจากการฝึกโยคะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกก้มตัวลง หายใจเข้าก้าวเท้า กั้นหายใจเท้าตามมา หายใจออกวางเข่า ยุบศอกอกข้าง สไลด์ตัว หายใจออก downward facing dog pose หายใจเข้าก้าวเท้ามา หายใจออกเท้าตาม หายใจเข้ายกแขน เอนตัวไปด้านหลัง หายใจออกก้มตัวลง หายใจเข้าเท้าถอย กั้นหายใจเท้าตาม หายใจออกเข่า อกค้างวางสไลด์ตัว หายใจเข้า Cobra Pose หายใจออก Downward Facing Dog หายใจเข้าก้าวเท้าซ้าย หายใจออกเท้าขวาตามชิดก้มตัว หายใจเข้า หายใจออก การฝึกโยคะนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการมีสุขภาพที่ดีก็ขอให้ Yoga and Me ของเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่ดีครับแล้วมาฝึกโยคะด้วยกันที่ Yoga and Me ของเรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ